อิมังอาทัง
อิมังอัฏฐัง
ยะสมณะกตัง
ยะสมณคตัง
อุโปสถัง
อุโปสถัง
อิมันจรติ
อิมันจรติ
อิมันจะเดวสัง
อิมันจะเทวสัง
สัมมาเดวะ
สัมมาเดวะ
อภิรักขิตุง
อภิรักขิตุง
สัมมาทิยามิ
สัมมาทิยามิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
ขอสมาทานซึ่งอุโบสถศีล
อันประกอบด้วยองค์แปดประการ
อันประกอบด้วยองค์แปดประการ
ตามข้อวัดที่
ตามข้อวัดที่
พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติแล้วนี้
พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วนี้
เพื่อจะรักษาให้ดีให้บริบูรณ์
เพื่อจะรักษาให้ดีให้บริบูรณ์
ซึ่งวันหนึ่งคืนหนึ่ง
สิ้นวันหนึ่งและคืนหนึ่ง
ณเวลาวันนี
ณ
้
เวลาวันนี้
ด้วยอำนาจกุศลนี้
ด้วยอำนาจกุศลนี้
ขอจงเป็นบุพานิสัย
ขอจงเป็นบุพานิสัย
เพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
เพื่อจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน
อิมานิอัฏฐาสิกขาปนานิอเจกันดตินิจตินทินังอุโปสิทัง อิมันจรติงอิมันจะเดวสังสัมมาเดวะภิรคิตุงสัมมาดิ